เพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีชาติแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไชบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าทุกข์บ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพ่อลีอยู่พี่น้องทุกข์บ่มีงัวควายอยู่คอกสิทนได้จังใดเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับห้อยนัดเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ผ่านไปเมื่อกี้เราหาควายให้บ่ทันพี่น้องโทรมาโอ้ยหลายขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมเพราะว่าเราเปิดปิดไปเหมือนเลยบัดที่นี่เพิ่งได้ควายมารับรองว่าของห้อยนัดแต่ละรายการพี่น้องครับผมคือเก่าเราจัดมามีแต่บักนางงามทั้งนั้นเลยเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันมานัดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
โอ้มื้อนี้มีจักรายการควายนัดเนี่ย
วันนี้มีอยู่สามเนี่ยนะครับ
มีสามรายการปาดขัดมาเด็ดๆเลยควายแม่นี่ไหมครับผมเป็นควายเอาครับผมควายแม่นี่เป็นควายสายใดครับเนี่ย
นะครับ เป็นลูกสาวเก้าเจริญครับผม
ลูกสาวเก้าเจริญปาดขึ้นหนาแถวเนาะครับความสูงสูงหลายไปได้ขนาดเนี่ย
ครับผม สูง138บวกลบครับ
สูง138บวกลบ
ครับผม
สถานะท้องหรือบ่ท้องบัดนี้
ท้องครับผม
ท้องกับผู้ใดครับบัดนี้
ท้องครับเจ้าซันครับผม
ท้องกับเจ้าสั้น
ครับผม
ครับผมราคาเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิด49,000ครับ
49,000
ครับผม
ครับผมท้องได้จักเดือนครับเนี่ย
ท้อง4 เดือนกว่าครับผม
2-4 เดือนกว่ารับประกันท้อง
ครับประกันท้อง
รับประกันตำนี้
ครับผม
ครับผมบัตรที่นี่มาเบิงรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อบัตรที่นี่ขันผู้ใดสนใจที่ซื้อเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้เบอร์หยังก็ครับนี่
ครับไอ้0990474244ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้เดี๋ยวส่วนเฟซเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ไว้ในรายการเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์ไลน์
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์มือถือครับผมเอาบัตรที่นี่มาเบิงรายละเอียดของควายแม่นี่ลูกเก้าเจริญความสูงสูง138วันนี้ครับ
ครับผม
ครับผมโอ้พี่น้องครับผมควายแม่นี่ความงามได้หนาดีเนาะ
ครับผม
ครับผมป้าควายสาวไหมอายุได้ยักปีก่อนเนี่ยควายตัวเนี่ย
อายุสี่เขา3 ปีนี่แหละครับ
โอ้สิเข้า3 ปีแล้วพี่น้องครับผม
นะครับ 2 ปีกว่าเนี่ย
โอ้ความงามเราโอ้ได้หมดได้ทุกสัดทุกส่วนเลยพี่น้องเดี๋ยวเบื้องด้านหน้าเบื้องกันนะเบื้องทางข้างเราข้อมันหนาดีไหมโอ้หนาสวยตัวนี้แม่เนาะควายแม่นี่
ครับ
โอ้พี่น้องหนาหวานดีเขาตกขั้นซ้อนขนาดเลยพี่น้องครับผมเบิ้งอ่องข้อดูบ่นี่เป็นขวัญแตกพร้อมพี่น้องเบิ้งเอิกบักเผาเราแข้งขาเล็บงามโอ้ได้สัดได้ส่วนโอ้สมกับการล่อควายอีหลีได้ควายนัดเนี่ย
ครับ
<laughs> ครับผมพี่น้อง FC เราบอกว่าเพิ่นบอกว่าล่อคอหอยนัดอยู่ก็ถือว่ามื้อนี้เราจัดมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากอุดหนุนกันราคาเปิดไปคือ
ครับ
49,000
ครับผม
ครับผมพอดีผมเองบ่มีส่วนเกี่ยวของในเรื่องราคาให้พี่น้องโทรมาต่อรองกันเอาความสูงสูง138พี่น้องครับผมแข้งขาบักใหญ่หนึ่งบักเผากะย่านพี่น้องอู้ยใส่ได้เลยลูกเก่าเจริญใบหูเราก็งามตาเราก็สวยควายแม่นี่ได้หมดเลยทุกสัตว์ทุกส่วนโอ้จะไปหาของดีมาฝากพี่ฝากน้องเขาอีดีเนาะครับผมท้ายกลมอูรูดเลยเดี๋ยวเอาไปเบิ่งท้ายจักหน่อยกันนะ
ครับ
ครับผมหางนี่บ่ต้องสืบพี่น้องหางนี่หางลามคักอีหลีเลยนะครับผมท้ายก็งามหางก็ลามพี่น้องโอ้ยขวัญเราก็ได้หมดทุกสัตว์ทุกส่วนท้องได้4 เดือนท้องกับเจ้าสั้นพี่น้องครับผมควายแม่นี่ครับผมความงามอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงรับรองว่าหนีบ่ออกพี่น้องครับป่าแนะนำป่าเพิ่นป่าโตผู้ใดอยากได้ก็เลือกเอาพี่น้องครับโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมบนว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไล่ส้นเงินของเขาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่เงินบ่ใส่ซ้ำใบไม้ในดงพี่น้องมีเงินมีทองมาซื้อควายแม่นี่ไปเลี้ยงในเด้อพี่น้องเด้อความงามนี่บ่ต้องสืบช่วงนี้หนาให้หนาหน้าผู้ใด มีพื้นที่พี่น้องครับ มีหญ้าหลายๆ อยากเอาควายแม่นี่ไปขี่ใส่นา ให้โทรมาหาฮ้อยนัดเราเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องไว้ ความงามนี่ได้หัวหมอทอง เขาตกคันซ้อนตาจอมไข่ได้เลยพี่น้องครับผม เอิกบักพร้าวก็เป็น ครับผม เอิกหนา อ่องข้อแตกพี่น้อง เล็บงาม เล็บก็เป็นเล็บกะลาตางามแหมครับผม ได้หมดเลย โอ้ ตอนแรกพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นนึกว่าสายเพชรอุดร
ครับผม
<laughs> เพราะว่ามันหนา มันเจ้าเนื้อพี่น้องครับผม มีขวัญหาบเงินหาบทองนี่ โอ้ ใส่ได้เลยพี่น้อง เอามาเบิ่งตาคักๆ เบิ่งหน้าคักๆ กันนะ หน้าโหนกกะโหลกหัวโตนี่ใส่ได้พี่น้อง มีขวัญทุนเข้าขวัญเท้านางจา อันนี้ถือว่าเป็นขวัญที่ให้เป็นมงคลพี่น้องครับผม ผู้ใดซื้อควายแม่นี่ไปสิตอบบุญแทนคุณ เขาเจ้าว่าจังซี่ตามศาสตร์โบราณนะครับ คันนอกจากขวัญใต้ท้องกับขวัญใต้ตานะครับ เขาเจ้าก็กับขวัญกระบาลหัวแตก เขาเจ้าบ่ให้ไปซื้อนะครับผม คันหลักๆ เลยนะครับผม ครับ ฝากพี่น้องไว้ในราคาเท่าไหร่ก่อนครับนี่
49,000 ครับ
49,000 พี่น้องครับผม หลังเปเล็บเสียบพี่น้อง เอาสาดมาปูนอนเล่นได้สบาย ควายแม่นี่ก็เลย โอ้ หน้าสวยหน้างามครับ ไหล่กว้างนะครับ ความยาวก็ส่ำกันกับรถไฟพุ้นล่ะ เขาว่าปานรถไฟนี่มันของแท้เลย ขนาดเป็นควายสาวนะครับ ความสูงขนาดนี้ อนาคตก็สามารถไปต่อได้พี่น้องครับ ลูกตัวแรกท้องแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเด้อครับผม ราคาเปิดไว้คือ 49,000 ผู้ใดอยากมาชมตัวจริงก็มาอยู่บ้านใดก่อนครับพ่อนัท
ครับ อยู่บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม เอา ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้นี่ล่ะ ควายงามเมืองขอนแก่นพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงก็เข้ามาครับผม เอา ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม ครับผม มาเบิ่งตัวที่สองของฮ้อยนัทมื้อนี้ ป๊าด ใหญ่แฮงตัวนี้ก็เลยครับ สูงหลายปานใดฮ้อยนัทเนี่ย
สูง 143 บวกลบครับ
สูง 143 บวกลบ สถานะท้องหรือบ่ท้อง
ตัวนี้เพิ่นผสมพ่อเก้าเจริญผ่านรอบหนึ่งครับผม
อ๋อ ผสมผ่านรอบหนึ่ง
ครับ
ครับผม ลูกเราตัวที่ไหนบัดนี้ครับผสมเนี่ย
ตัวสามครับ รุ่นติด
ตัวที่สามนี่ตัวที่ไปเนาะ
ครับผม
ครับผม ราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับเนี่ย
เปิดไว้ 57 ครับตัวนี้
เปิดไว้ 57,000
ครับผม
ครับผม อ่ะ พี่น้องครับผม มาเบิ่งรายละเอียดควาย 57,000 ว่าสมน้ำสมเนื้อบ่ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับผม อยากได้ก็จั่งโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ควายแม่นี่เป็นสายใดบัดเนี่ย
สายปานสุรินทร์ครับ
สายปานสุรินทร์ โอ้ย พี่น้องครับ คอเรามือหนาแฮงเด้อ ความยาวแม่เนาะครับ ซื่อเอียดเหลียดที่ดีว่าปานลำเทียน โอ้ย พี่น้องครับ หลังเปเรียบเสียบเลยนะครับผม ได้สัดได้ส่วนคอใหญ่นะครับ เอาแข้งขาดีพี่น้องครับผม สายปานสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ สถานะตอนนี้คือผ่านรอบเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ได้รับประกันท้อง
ผ่านรอบ
รับประกันตำหนิให้ แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้องกับความสูง สูง 143 บวกลบนะครับผม บรรทัดหลังพี่น้องครับผม เป็นสันหลังปลาบู่นี่โอเค ควายแม่นี่ใส่ได้ ความงามใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งด้านท้าย เบิ่งหางเป็นจังได หางลามบ่นะครับผม แข้งขาสัตว์ เบิ่งท้ายนะครับผม เบิ่งเล็บนะครับ ความงามความอ่างนี่ได้หมดเลยควายแม่นี่ แต่ว่าเรื่องราคาพี่น้องโทรมาต่อรองกันเอา บัดทีนี้มาเบิ่งด้านหน้านะครับผม หลังจากที่เบิ่งด้านท้ายแล้ว มาเบิ่งหน้าคักๆ ว่าควายแม่นี่ควายสายปานสุรินทร์นี่มันเป็นจังไดพี่น้องครับผม เขาลักษณะพี่น้องครับผม คล้ายๆ เขาคาราบาวเนาะครับเนาะเขากลางดีขนาด
ครับผม
พี่น้องผู้ใดมักเขาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม หัวหมอทองนะครับผม ควายแม่นี่ครับผม หน้ายกอกเป็ดคอใหญ่นะครับผม เบิ่งเอิกบักพร้าวลาวกะย่านนะครับ ลูกโตที่สามสิไป
ครับผม
นะครับ ลูกโตที่สามสิไปพี่น้อง รับประกันความสูง รับประกันความใหญ่นะครับ แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้อง
ครับผม
ให้รับประกันตำหนิ
ครับผม
ผู้ใดอยากเอาควายใหญ่ๆ ไปยืนคอกพี่น้องครับผม ให้โทรมาคุยกันกับฮ้อยนัทเลยพี่น้องเด้อครับผม ราคาที่เราเปิดไว้คือ 57,000
ครับผม
ครับผม 57,000 พี่น้องซื้อไปตอนนี้สิได้คือหนึ่งคือ ให้ไปรุ่นเอาว่าอยู่ในท้องว่า สิติดว่าติดเนาะเพราะว่าเพิ่งผ่านรอบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมแต่ว่าได้ควายแท้ไปแน่นอนพี่น้องซื้อไปบ่เป็นควายปลอมดอก <laughs> อาจเป็นควายปลอมจังเอามาขึ้นเล่าครับผมข้อหนาควายตัวนี้ครับผมได้ข้อใหญ่ได้เนื้อได้หนังตอนแรกพ่อเลี้ยงผู้เม่งเห็นก็นึกว่าสายเพชรอุดรเพราะว่าหนึ่งคือหนาไหมครับเนาะ
ครับ
ครับหนาล่ำชิ่งดีข้อใหญ่ข้อหนาพี่น้องตางามหัวโหนกดีนะครับผมเงาหูรัดเงาหูกำโอ้ได้สัดได้ส่วนปานเลือสำเภาหุ่นเด้เขาว่านี่แหละเขาอ้างสำเภานี่ของควายแม่นี่ได้เลยพี่น้องครับผมเบิ้งไก่ๆนี่คือจังเลือสำเภาห้อยนัดเนาะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่ามันอ่างใหญ่นะครับสมสัดสมส่วนนะครับเราก็เงาหูเราก็งามพี่น้องครับข้อก็ใหญ่ก็หนาเอาก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา 57,000 เด้อพี่น้องเด้อกับความสูง 143นะครับผมแต่ว่าบ่ได้รับประกันทองทับไว้แล้วผ่านรอบ
ครับผม
ทับกับ
เก่าเจริญครับ
เก้าเจริญผ่านรอบนะครับผมให้ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่บ้านกระนวนเนาะครับเนาะอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือสนใจจังใดก็โทรมาคุยกันพี่น้องครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องครับผมชุดสุดท้ายบัดเนี่ยแม่นบ่ครับห้อยนัดครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ชุดสุดท้ายผู้แม่นี่ป้าดมาสูงหลายแท้เนี่ยควายแม่นี่แม่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูง150บวกลบครับ
สูง150บวกลบรับประกันไว้ที่
ครับ ประกันกับบวกลบนี่ละครับ1 ถึง2เส้นนี่ก็ได้แม่ครับ 1 2 เส้น
บวกลบไว้เส้นหนึ่ง 2 เส้นเอาครับผมบวกลบไว้ให้2เส้นเพราะว่าเราว่าพื้นที่เป็นควายสายใดครับเนี่ยครับ
แม่ครับมันบ่นิ่งไหม สายปานสุรินทร์ครับผม
ขายปานสุรินทร์ป๊าดพี่น้องครับผมความใหญ่นี่บ่ต้องสืบเด้อพี่น้องเด้อกับความยาวควายแม่นี่ครับผมบัดที่นี่มีลูกติดมาตัวหนึ่งลูกเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
แม่นครับ ครับ ลูกตัวเมียครับผม
ลูกตัวเมียเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกท้องเอกครับ
ลูกท้องเอกเป็นตัวเมียอายุได้จักเดือนครับนี่
อายุ3 เดือนครับ
อายุได้3 เดือนพี่น้องคือจะคนเฉียนชิวเล่านี่แหละ <laughs> อายุได้3 เดือนพี่น้องครับผมเป็นลูกของท้องเอกเป็นควายตัวเมียพร้อมบัดที่นี่ผู้แม่นี่สถานะตอนนี้คือแสดงว่าท้องว่างแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับเพิ่นขึ้นนี่นะครับเพิ่นหนๆอยู่นี่
อ๋อ
แม่นครับ
ว่าง่ายๆคือตอนนี้เป็นสัตว์แล้วพร้อมที่จะทับอีกแล้ว
แม่นเพิ่นขึ้นแม่นครับ
นะครับผมเป็นว่าผู้ใดซื้อไปตอนนี้คือขันซื้อมื้อนี้ก็คือสามารถที่จะไปทับได้ผมพี่น้องครับผมเบื้องหน้าควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยขันเป็นผู้สาวแสดงว่าผ่านการแต่งหน้าแต่งตามาเรียบร้อยตอนนี้เนาะ
ครับ
โอ้ครับผมหน้างามอีหลีพี่น้องเขาตกขั้นซ้อนตาสวยตางามสันจมูกโด่งเง่าพี่น้องครับเง่าดีแท้เลยนะครับอัตลักษณ์กับแบบล่างๆนี่เป็นสายป่านสุรินทร์ 100% เป๊ะเลยพี่น้องครับผมอันนี้คือความหมายว่าถึงซื้อนะพี่น้องเด้อความสูงของควายแม่นี่บ่ต้องสืบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตามสายตาเขาเรียกเม่งเล่าสิตกน้ำเลี้ยงอยู่จักหน่อยเพราะว่าหนึ่งคือกำลังให้นมลูกพี่น้องครับผมขันควายแม่นี่อ้วนมาใหญ่มาหนามานี่ว้ายห้อยนัด ความสูงกับความหนานี่โอ้ยแข็งสีใหญ่แห้งเนาะครับเนาะเพราะว่าความสูงเราได้พี่น้องครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาเราเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเฮาเบิ้งขานะครับช่วงขาหน้าพี่น้องครับผมช่วงไหล่หน้าเนี่ยขาเนี่ยเบิ้งคอพับเราบัดที่นี่เราลูกได้ลูกมาโตที่ไหนแล้ว
บ่ธรรมดาแล้วครับ ลูกแรกเลยครับ
อันนี้ลูกแรกเลยติ
แม่น
แม่ พี่น้องครับผมเบิ่งท้ายดูบ่นะ เราตกน้ำเลี้ยงซื่อๆพี่น้องครับผม ควายแม่นี่พี่น้องครับผม คันผู้ใดได้ไปนะครับผม ราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
เปิดไว้ 129,000 ครับ
129,000
ครับผม
129,000 พี่น้อง หลังจากที่เฮาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่แล้ว ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ครับ
หนึ่งคือความสูง สูงร้อยประมาณ 50 รับประกันไว้ 2 เส้นนะครับ 2 เส้นบวกลบไว้ 2 เส้นเด้อพี่น้องเด้อครับผม มีลูกติดมาตัวหนึ่ง เป็นลูกของเจ้าทองเอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม เป็นตัวเมียได้ 3 เดือน ตอนนี้สถานะคือเราพร้อมที่จะทับแล้วพี่น้องครับผม
เพิ่นยังนี่
หางกะลามที่ว่าห้นๆ ตอนนี้คือมันขึ้นแล้ว ว่าง่ายๆนะครับ อยากผสมแล้วพี่น้องครับผม เป็นว่าฝากพี่น้องไว้ในราคา 129,000
ครับผม
ครับผม 129,000 ผู้ใดอยากได้ควายหางใหญ่ๆ พี่น้องครับผม โครงสร้างดีแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยง เขางามพี่น้อง หน้าสวยมากเลยควายแม่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งด้านหน้าลาวคักๆ พี่น้องครับผม ควายแม่นี่หัวโหนกดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ มีขวัญทัดดอกนะครับผม ความงามนี่บ่ต้องสืบ หน้าเขานี่ โอ้ยครับผม คือแขกๆเนาะ ออกแขกๆจักหน่อยพี่น้องครับผม หน้างาม หัวโหนกดี เขางาม เขากลางนะครับ เขาใหญ่พร้อมนะครับ เอิกบักพร้าว ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขนาดอันนี้ลูกแรกนี่ครับผม สูงร้อย บอกง่ายๆ คือตอนนี้คือสูง 150 แล้ว แต่ว่ารับประกันไว้ให้บวกลบไว้ 2 เส้นพี่น้องครับผม คิดเบิ่งว่าลูกสี่ลูกห้านี่ ห้วย อนาคตนี่เนาะครับผม ถือว่าความสูงยังไปได้อีกไกลครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา 129,000
ครับผม
ครับผม 129,000 พี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริง จั่งเข้ามาเบิ่งอยู่บ้าน
บ้านกระนวนครับ อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม อยู่อำเภอซำสูง พี่น้อง อยู่บ้านกระนวนนะครับ ให้โทรหาฮ้อยนัดลาวนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงเลยเด้ มื้อนี้ลาวบ่ทันได้อาบน้ำเด้พี่น้องนี่ <laughs> ครับผม เอาบ่อาบน้ำนี่ เอามาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเลย หนึ่งคือขา แล้วก็ความยาว ความสูง ควายแม่นี่ได้ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าขาดน้ำเลี้ยงนะครับผม ขาดน้ำเลี้ยงเลยนะพี่น้องครับผม เพราะว่ากำลังให้ลูกกินนมอยู่ ก็ฝากพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองนะครับผม อยากได้ควายหางใหญ่ๆ ไปยืนคอกยืนฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ควายลูกแรกนะครับ ลูกที่ติดมาเป็นลูกของทองเอกสถานะตอนนี้คือพร้อมที่จะผสมแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ผู้ใดสนใจให้โทรมาหาฮ้อยนัดลาวนะครับผม เอา ฮ้อยนัดมีหยังจะฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ ติดตามคอกน้อยๆ ถ้ามีควายงามราคาเกษตรกรมาแบ่งปันให้เขาครับผม
ครับผม เอา ครับผม มื้อนี้ก็ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณฮ้อยนัดนะครับ ที่เอาควายงาม แต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกพี่น้องครับผม ให้โทรมาต่อรองกันเอา อันนี้ถือว่าลาวก็บ่ได้ขายแพง ลาวว่าขายแบบขายธรรมดา เอาเงินมาเอาควายไปนี่ล่ะพี่น้องครับผม ให้พี่น้องมาต่อรองเอา อยากมาเบิ่งตัวจริงก็จั่งเข้ามา เพราะว่าตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งนะครับ สามตัวเมื่อกี้ถือว่าความงามได้หมดทุกสัดทุกส่วนนะครับ
ครับ
แต่ละตัวถือว่ารับประกันตำหนิพร้อม แต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งอยากให้พี่น้องโทรมาต่อรอง มันมีหม่องเอากันอยู่เนาะครับเนาะครับผมเอา
ครับ คุยกัน
ก็ฝากไว้มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณฮ้อยนัด ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผม ผู้ใดอยากได้ควายงามราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ ความงามพี่น้องบ่ต้องสืบเลย ความงามแต่ละตัวใส่ได้หมดเลยครับผม รับประกันความงาม ให้โทรมาคุยกันกับฮ้อยนัดลาวนะครับผม ก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูอยู่ก็ให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ยครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม